สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่ติดตามช่องทาง YouTube ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อของแอมเนาะจะมีให้ลูกค้าถึง สอง ช่องทางนะคะ ช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจ Facebook นะคะ เป็นช่องทางที่มีชื่อว่า แอม Auto Promotion นะคะ ลูกค้าเข้าไปดูภาพนิ่งนะคะ ไปดูภาพเคลื่อนไหว หรือว่าจะเข้าไปดูคลิปวิดีโอในช่องทางของ YouTube แอมก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เนาะแอมจะเอารถสวยๆนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันเนาะแล้วก็จะเป็นรถยนต์ของ Ford รุ่น XLT นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกทั้ง สอง เกียร์นะคะ เกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เนาะแล้วก็มาให้ถึง หก สปีดด้วยนะคะ แล้วก็ให้กำลังเครื่องยนต์สูงสุดนะคะ สองพันสองร้อย ซีซี แล้วก็ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงชุดสีต่างๆนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายสีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีบริการด้านการส่งมอบรถนะคะ แล้วก็บริการด้านการ ไฟแนนซ์นะคะ เซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึง ทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงชุดสไตล์การแต่งต่างๆนะคะ แอมมีให้ลูกค้าเลือกตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งแบบธรรมดาแต่ง wide body นะคะ หรือจะแต่งแบบพิเศษพิเศษเป็นเหมือนชุด คันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งที่เรียกว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกเองตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ มีอะไรที่เด่นๆชิ้นใหญ่ๆบ้างนะคะ โซนของ ด้านหน้าเนาะจะเป็นตัว ชายกันชนนะคะ จะเป็นตัวกันชนด้านหน้าทั้งหมดนะคะ อันนี้เราทำการเปลี่ยนยกเซตให้ลูกค้าเลยนะคะ จะรวมถึงตัวกระจังหน้าตัวครอบกันชนนะคะ เปลี่ยนจากชุดเดิม นะคะ ใส่เป็นกระจังฟอร์ดดำล้วนด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวครอบด้านนี้นะคะ เป็นดำล้วนแล้วก็ไฟ แอล อี ดี สาม ดวงอันนี้นะคะ เราใส่ให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยเนาะ แล้วก็รวมถึง ไฟตัว C นะคะ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์นะคะของรุ่น ชุดแต่งที่เรียกว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเองนะคะ จะเป็นไฟตัว C เล็กๆนะคะ อันนี้ที่เราใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าเนาะ แล้วก็รวมถึง ชายกันชนด้านใต้นะคะ อันนี้เป็นชายกันชนของรุ่น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เช่นกันนะคะ จะทำเป็นสีโทนเดียวให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาสี two tone หรือจะเอาสีโทนเดียวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีสองสีก็จะเป็น แข้งด้านใต้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันเนาะ ยังคงตำแหน่งไฟตัดหมอกไว้ที่ตำแหน่งเดิมนะคะ อันนี้เราไม่ได้ย้ายออกนะคะ หรือว่าถอดออกแต่อย่างใดทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็รวมถึงพระเอกนะคะ ที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าอีกชิ้นหนึ่งเนาะ จะเป็นตัว ไฟหน้านะคะ อันนี้เราทำการเสริมไฟ Mustang เพิ่มเข้าไปนะคะ ปกติโคมไฟของรุ่น XLT นะคะ จะเป็น ไฟโปรเจคเตอร์ธรรมดานะคะ จะไม่มีไฟ running daytime ตรงนี้ให้เนาะแล้วก็จะไม่มีวงแหวนให้นะคะ เราทำการใส่เพิ่มวงแหวนให้ลูกค้า แล้วก็ใส่ไฟ running แล้วก็ใส่ครีบฉลาม สามครีบให้ลูกค้าทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะะสำหรับดวงตาเองนะคะ ลูกแก้วที่อยู่ด้านในลูกค้าก็สามารถเลือกสีของเขาได้ด้วยนะคะ จะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีแดงนั่นเองนะคะะเสร็จจากด้านหน้านะคะเดี๋ยวจะพามาดูความสวยในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่าลูกค้าเลือกชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ค่ะจบจากด้านหน้าเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะพามาดูโซนของด้านข้างที่ลูกค้าเลือกชุดแต่งเอง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ อันนี้เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเช่นกันนะคะ ว่าจะใช้เป็น หก นิ้วหรือ เก้า นิ้ว หรือไม่ก็จะเลือกเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดเหมือนรถคันนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแบบเรียบนะคะ ขนาด หก นิ้วนั่นเองเนาะแล้วก็รวมถึง แม็กยางนะคะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเราอีกชิ้นหนึ่งเช่นกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแม็กยางได้ว่าจะเอาอขอบเท่าไหร่นะคะ หรือจะเอาซีรีส์ยางขนาดเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัวยางอันนี้เราก็มีให้ลูกค้าเลือกด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงลายแม็กด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นแม็กลายหยดน้ำเนาะแล้วก็จับคู่มาพร้อมกับตัวยางแฮนคุกนั่นเองนะคะ สำหรับอ c เซสซอรี่ทั้งหมดนะคะ อันนี้ลูกค้าใช้เป็นโทนดำเงาทั้งหมดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบโลโก้แก้ม หรือว่าเป็นครอบมือเปิดเบ้ากันรอยนะคะกันสาดหรือว่าราวหลังคาอันนี้ที่เราใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่พระเอกในโซนของด้านข้างเนาะนั่นก็คือตัวสติกเกอร์ลายกราฟิก อย่างที่เราบอกลูกค้าทุกๆคลิปนะคะ ว่าลูกค้าสามารถเลือก สติกเกอร์ได้นะคะ ออกแบบสติกเกอร์ได้ว่าจะเอาชื่อของตัวเอง หรือว่าชื่อของใครก็แล้วแต่นะคะ เหมือนลูกค้าท่านนี้เนาะออกแบบมาเป็น ชื่อย่อของลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ติดด้วย Wildtrak สีแดงอันนี้นะคะ เพื่อให้รถด้านข้างดูมีมิติ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ โดยเอาสีแดงมาตัดนั่นเองเนาะบันไดข้างคู่ตัวโรงงานของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฟรีมานี้ ลูกค้าเลือก เปอร์เซ็นต์หนาบางด้วยได้นะคะ แล้วก็เป็น ยี่ห้อของฟิล์มอันนี้ลูกค้าก็เลือกได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวแอมจะพามาดูในโซนของด้านหลังบ้างนะคะ ว่าเราใส่อะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอมจะพามาดูในโซนของด้านหลังบ้างนะคะสำหรับ roll bar หลังเหล็กอันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นของ Outlander นะคะ แล้วก็ยังจะใส่เป็นตะแกรงแคมปิ้งนะคะ เป็นถาดแคมปิ้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยเนาะใส่เป็นของยี่ห้อ Outlander นะคะ แล้วก็ตัวตะแกรงเองนะคะ ก็เป็นของยี่ห้อ Outlander ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับในส่วนของด้านท้ายเนาะแล้วก็รวมถึง อ c เซสซอรี่ที่อยู่ในโซนของด้านท้ายนะคะ จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ก็ยังใช้เป็นโทนสีดำเงาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกในส่วนของด้านท้ายนะคะ อันนี้เราใส่เป็นลายล้อให้ลูกค้าเนาะแล้วก็ตัดด้วยแรนเจอร์สีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัว กันชนนะคะ ลูกค้าไม่ประสงค์ที่จะให้เราเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าคู่ตัวของเขาก็โอเคอยู่แล้วเนาะมันจะมีเซ็นเซอร์ที่คู่ตัวของเขามาอันนี้ ลูกค้าก็เลือกที่จะไม่เปลี่ยนนะคะ เลือกใช้แค่ตัวของ ตะแกรงแคมปิ้งแค่นั้นเองนะคะ ฝากลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆก็ตามนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกหลายรุ่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าสี่ประตูนะคะ ราคาอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ แอมยินดีจะนำเสนอโปรโมชั่นในแต่ละรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันนะคะ อยู่ที่ ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นรถรุ่นไหนนั่นเองนะคะ มีงบเท่าไหร่นะคะ อยู่จังหวัดไหนเนาะก็บอกแอมมาได้เลยนะคะ แอมมีบริการดีๆที่จะ นำเสนอให้ลูกค้าทุกการบริการด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอมขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของแอมเนาะอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ ทักเข้ามาคุยกันนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าเนาะที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ